กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า เตี๋ยว หมี่ขาวหมูลูกชิ้น นี่ ว้าว <coughs> ลวกคอดีจัง ซื้อมาแล้ว ลืม อุ่นกิน พอดีมีผักชีลาว เลยชอบกินผักชีลาวเลย เด็ดเป็นหน่อยหอม หอมอร่อยดีชอบกิน ลวกคอหมี่ขาว ลูกชิ้นหมู ใส่ผักชีลาวไปหน่อยพอดีมี ชอบกินผักชีลาว อร่อยอร่อยอร่อยมากินด้วยกันเด้อ